นะ ไปครับทุกคน อันนี้ก็จะเป็นปลา ตัวปลาอะไรไม่รู้ โอ้ไซส์ใหญ่แล้วนี่นะ โอ้ก็ทีแรกนึกว่าจะไม่รอดกลัวเป็นตัวเล็กนี่ปล่อยเลย <laughs> เขาบอกบ่อพันธุ์มันปลาบอกเขาให้ปล่อยเลย ทีแรกเราคิดว่าต้องแช่ก่อนให้มันปรับอุณหภูมินะครับ อันนี้เป็นปลาทับทิมก่อน ซื้อมาทั้งหมด 1,000 บาท เลือกไซส์ใหญ่มาเลยแทบจะกินได้แล้วเนี่ย
นั้นบอกแล้วว่า มาเลี้ยงไม่นะ
แบบเอาให้ชัวร์เลยตัวนี้เป็นปลานิล ปลานิลนะครับก็จะไม่ใหญ่ปลานิลมันอึดอยู่แล้วนะทุกคน อันนี้ไม่ใช่ปลาหมอคางดำนะ ปลานิลแน่นะ <laughs> ปลานิลเดี๋ยวตู้ปล่อยนะครับทุกคน ปลานิลมาแล้วมันจะไม่กินกันเองใช่ไหมปลาชนิดสองชนิดนี้ อันนี้ก็เป็นปลาตะเพียนปลากินพืชอ๋อ ไอเราก็ไม่ได้ชำนาญเรื่องการเกษตร